สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่ในงาน Bangkok Pride 2024 และขบวนพาเหรดในปีนี้มาในธีม CelebrationofLove การเฉลิมฉลองสมรสเท่าเทียม
ชวนฟังความเห็นจากกลุ่มหลากหลายทางเพศ ว่ากฎหมายสมรสเท่าเทียม ตอบโจทย์พวกเขาหรือไม่
ตอบโจทย์มากค่ะในด้านของสิทธิที่ประชาชนทุกคนควรที่จะมีเท่าเทียมกันนะคะ ไม่ว่าจะการลดหย่อนภาษี การรับรองบุตรหรือการรักษาพยาบาลค่ะ
เราคิดว่ารอบนี้กฎหมายสมรสเท่าเทียมต้องผ่านแน่นอนค่ะ
เหตุผลที่เรามาตรงนี้นะคะเพราะว่าเราสองคนนี้เราเคยไปขอจดทะเบียนสมรสกันแล้วที่อำเภอปี 58 ค่ะ แล้วก็อำเภอไม่สามารถจดทะเบียนให้เราได้เนื่องจากว่าเราเป็นชายกับชายเนาะแต่ว่าในที่สุดเราก็เคยมีวิธีแก้ด้วยการเขาบอกว่าให้ใช้นามสกุลร่วมกัน เราก็เลยใช้นามสกุลเดียวกันมาตั้งแต่ปี 58 แล้วค่ะ สิ่งที่เราต้องการเราอยากจะเป็นคู่สมรสที่ถูกกฎหมาย ไม่ใช่คู่สมรสเถื่อนค่ะ
ตอนนี้ทุกคนก็เหมือนแบบพร้อมแล้ว open แล้วมาเลยสมรสเท่าเทียม ฉันรออยู่ตรงนี้มันผ่านขึ้นมาแบบหนูโอ้โหหนูตอนที่หนูเห็นข่าวหนูร้องไห้เลยพี่
ถ้าถามว่าดีใจไหมดีใจเนาะแม่เนาะดีใจแล้วก็ดูว่าทำให้พวกเราเป็นส่วนหนึ่งในสังคมมากขึ้น
ว่าผมรู้สึกว่าการแต่งงานมันควรทำได้ทุกเพศอะครับ
เหมือนผู้หญิงผู้ชายนะมันก็ต้องมีทรัพย์สินที่ต้องรับผิดชอบ เกิดคู่เราตายคู่นึงเนี่ยเขาจะได้รับผิดชอบส่วนที่เหลือ มันก็เหมือนสินสมรสอะทำงานด้วยกันอะไรด้วยกันอย่างเงี้ย
ตอบโจทย์มากเลยค่ะ เพราะว่า คือมีแผนกันว่าก็อยากจะจดทะเบียนเหมือนกัน
เราเป็นคนต่างจังหวัดทั้งคู่เผื่อมีอะไรที่มันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะได้มีสิทธิ์ในตัวเขาตัดสินใจแทน คนที่บ้านเขาได้ค่ะ
ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับ อาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์ในตอนนี้ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีให้กับรุ่นต่อๆไปครับผม
ก็ขอให้ผ่านเร็วๆ ดีที่สุดครับ
สมรสเท่าเทียมเองเนี่ยค่ะแน่นอนมีสิทธิ์ในการจดทะเบียนสมรสนะคะ แต่ว่ายังไม่มีสิทธิ์ในเรื่องของการจัดตั้งครอบครัวค่ะ เพราะว่าในกฎหมายสมรสเท่าเทียมเนี่ยระบุไว้แค่รับรองแค่บิดามารดาค่ะในการมีอำนาจปกครองบุตรนะคะ ดังนั้นเนี่ยขอฝากส่งเสียงไปยังรัฐบาลเลยค่ะ ให้เพิ่มคำว่าบุพการีลำดับแรกเข้าไปในกฎหมายสมรสเท่าเทียมค่ะ เพื่อจะทำให้เราจดทะเบียนสมรสนะคะ แล้วก็สามารถมีสิทธิในการจัดตั้งครอบครัวได้อย่างเท่าเทียมและเสมอภาคค่ะ
มันควรจะต้องถึงให้กับทุกคนมาตั้งนานแล้วอะค่ะ แต่ในอดีตมันถูกริดรอนสิทธิ์มันไม่ควรเฉลิมฉลองมันควรจะต้องมันจริงๆอะพอคิดว่าคนที่เป็นที่เกี่ยวข้องต้องออกมาขอโทษคนเหล่านี้ซะด้วยซ้ำที่ไม่ได้ให้เขาตั้งแต่แรกค่ะ
อะไรที่มันเป็นกระแสบุ้มบุ้มหรือว่า echo chamber อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือ our month นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ในความเป็นจริงอ่ะทุกคนสามารถที่จะ pride ในทุกๆวันได้ถามว่าภูมิใจได้ไหมภูมิใจในความเป็นตัวเองภูมิใจในเพื่อนๆภูมิใจในชุมชน แน่นอนอยู่แล้วเราสร้างความภูมิใจนั้นได้ตลอดเวลาแต่อย่าลืมว่าแบบอย่าทิ้งประเด็นแค่นั้นเอง
และนี่คือหน้าลานของเซ็นทรัลเวิลด์จุดสิ้นสุดของขบวนไพรด์ในปีนี้นะคะ แต่ว่าในเรื่องของ การขับเคลื่อนของสมรสเท่าเทียมก็ยังคงมีกันต่อไป และนี่คือบรรยากาศของ Bangkok Pride 2024 ค่ะ